ขึ้นช่องเล็กไลฟ์สดมันมีประโยชน์ยังไงมั่ง แล้วมันเพิ่มยอดวิวได้ไหมอ่ะลุงชัดเขาถาม ไม่รู้ ไม่เคยขึ้น ไปถามเนนุ่นไป เคยขึ้นแต่อย่างอื่น โอเคน้อง X ไงก็ฝากไปขอบคุณคุณอุตสาห์เนาะที่เขาอุตส่าห์ถามเข้ามาในคอมเมนต์เนาะ ถ้าน้อง X ได้ขึ้นช่องเล็กในการไลฟ์สดกับช่องใหญ่ใช่ไหมสิ่งที่น้อง X จะได้รับเลยก็คือ1เนี่ยได้ฝึกพูด ฝึกอ่านคอมเมนต์ฝึกตอบคำถาม ถ้าเกิดว่าผู้จัดช่องใหญ่เนี่ยเขาบอกว่าเอ้ยช่วยรับแขกรับเรื่องไปให้ก่อนเนาะบางทีเขาอ่านไม่ทันอะไรเงี้ยข้อถัดมาเนี่ยน้อง X ก็จะได้มีคนที่รู้จักมากขึ้น ถ้าเกิดว่าน้อง X เนี่ยได้ไปไลฟ์กับคนที่เขามีชื่อเสียง หรือว่าคนมีผู้ติดตามเยอะๆคนในช่องไลฟ์เยอะๆเนี่ยเวลาถ้าเกิดว่าน้อง X ได้พูดอะไรไปกับผู้จัดช่องใหญ่ใช่ไหมแล้วถ้ามันตรงใจกับคนที่เขามาดูอยู่เนี่ยเขาก็จะไปกดไปติดตาม หรือว่าไปดูคลิปย้อนหลังของน้อง X เหมือนกันนะถ้าเกิดว่าเราขึ้นช่องเล็กเนี่ยถ้าเกิดขึ้นเป็นนะแล้วก็พูดเป็นหรือว่าอยู่เป็นอะไรเงี้ยมีโอกาสที่จะทำให้ยอดวิวต่างๆในคลิปอะโตขึ้นมากด้วยรู้เปล่า แต่สิ่งที่สำคัญนะน้อง X ถ้าเราจะไปขึ้นช่องเล็กในไลฟ์ของใครเนี่ยอย่าไปกดสุ่มสี่สุ่มห้านะเพราะว่าบางทีเนี่ยเขาช่องใหญ่เขากำลังพูดอยู่เราต้องให้เกียรติเขาด้วยเข้าใจไหมไม่ใช่ว่าอยู่ดีไปกดไปแกล้งเขาหรือว่าไปกดป่วนเขาอยากไปแสดงความคิดเห็นอะไรเงี้ยรอให้เขาพูดขอหรือว่าให้เขาเชิญขึ้นมาก่อน พี่เนลืมบอกอีกเรื่องนึงถ้าน้อง X ต้องขึ้นช่องเล็กกับใครอ่ะต้องระวังด้วยนะแต่งตัวให้เหมาะสมแล้วให้บรรยากาศโดยรอบๆของคลิปวิดีโอเนี่ยไม่ผิดกฎชุมชนด้วยถ้าอย่างนั้นอ่ะเดี๋ยว AI จับมาไม่รู้ด้วยนะ
อ๋อโอเคเข้าใจแล้ว เออว่าแต่เมื่อกี้ที่ลุงชัดบอกอ่ะเคยขึ้นแต่อย่างอื่นอ่ะลุงชัดเคยขึ้นอะไรอ่ะ